บางวันก็อารมณ์ดี บางทีก็อารมณ์ร้าย วันไหนดีก็สบาย วันไหนร้ายก็เศร้าซึม หมุนเวียนเปลี่ยนอารมณ์ สุขทุกข์ตรมในใจเรา เข้าใจอารมณ์เขา อารมณ์เราก็รู้ดี
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ พบกับรายการสุขภาพจิตเพื่อชุมชนนะคะ โดยมีดิฉันค่ะ ทัศวรรณ ปัญญารักษาค่ะ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะได้รับเชิญเช่นเคยนะคะ จาก นักจิตวิทยาจากโรงพยาบาลสวนปรุงนะคะ วันนี้เป็นคุณมัญชรี ลำนวลค่ะ นักวิชาการสาธารณสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะที่เราจะมาพูดคุยกันนะคะ ก็เกี่ยวกับสถานการณ์ในช่วงนี้นะคะ ที่การเมืองกำลังร้อนแรงค่ะ
ใช่ค่ะ ก็เหมือนยังไม่จบไม่สิ้นเนาะยังเป็นกินเวลามานานแล้วนะคะ อืมค่ะก็ในสถานการณ์ตอนนี้ก็เหมือนกับเมืองไทยก็ร้อน หน้าหนาวก็การเมืองก็ร้อนนะคะ
ค่ะ
ค่ะต่อเนื่องยาวนานตอนนี้ก็เลยอยากจะมาขอคุยค่ะว่าในเรื่องของการเมืองเนี่ยถ้าเกิดว่า มาถึงในบ้านแล้วอะ มันใกล้ตัวเรามากขึ้น
ค่ะ
จะทำยังไงกันดี
ค่ะ
ค่ะก็ในตอนนี้เนี่ยบ้านเราก็แบ่งพรรคแบ่งพวกแบ่งสีเนาะชุมนุมประท้วงกันเยอะแยะค่ะต่อเนื่องแล้วเราก็เคยคุยกันไปแล้วครั้งหนึ่งอะนะคะว่าเวลาเราที่เราจะอยู่กับปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองเนี่ยเราจะอยู่ยังไง แล้วบางทีเราขัดแย้งกันเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงเมืองไทยจะพัฒนาความมั่นคงของชาติไปแล้วในระบบประชาธิปไตยในอนาคตจะมั่นคงขึ้นหรือว่ามีผลกระทบ
ค่ะ
เป็นข้อเสียนิดนึงตรงที่ว่าความขัดแย้งเนี่ยมันสร้างความรุนแรงวุ่นวายเนาะแล้วบางทีมันก็มีผลกระทบกับเศรษฐกิจต่างๆ ซึ่งพอเราได้อยู่กับบรรยากาศแบบนี้มานานแล้วนะคะ สถานการณ์การเคลื่อนไหวทางการเมืองที่มันมีตลอดเวลาเนี่ยสื่อต่างๆมันกระจายให้เราได้รู้เนาะในวงกว้างถึงแม้ว่าเราจะอยู่ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพหรือในเมืองหรือจะนอกเมืองก็แล้วแต่
ค่ะ
จน มันใกล้ตัวเรามากขึ้นแหละค่ะจนเหมือนเป็นส่วนหนึ่งและในชีวิถีชีวิตของเราแล้วล่ะ ตั้งแต่คนทุกเพศทุกวัยเลยซึ่งในเมื่อต่างฝ่ายต่างมีความสนใจในด้านการเมือง ที่อาจจะต่างกัน ก็อาจจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันได้แม้แต่คนในครอบครัวนะคะ
ค่ะ
ซึ่งดิฉันก็มีตัวอย่างนะยกตัวอย่างได้จากคนใกล้ตัวนี่แหละค่ะเช่นว่าเพื่อนมาเล่าให้ฟังว่าพ่อกับแม่เนี่ยเวลาอยู่บ้านเนาะดูทีวีต้องดูกันคนละช่อง
ค่ะ
คุยกันไม่ได้หรือแม้แต่คนนึงเปิดช่องนึงคนนึงออกเดินออกมาทักก็ถามว่าดูทำไมเนี่ยอย่างนั้นอย่างนี้คุยกัน ก็แม่ก็จะรู้สึกอึดอัดที่พ่อจะมาทักแบบนั้นแบบนี้เพราะดูคนละช่องความเชื่อคนละอย่างก็ต้องแยกห้องกันอยู่
ค่ะ
ค่ะจะคุยกันไม่ได้เลยแล้วลูกก็ไม่สบายใจก็โทรมาเล่าให้เราฟัง
ค่ะ
หรืออีกคนนึงก็พ่อกับลูกคู่นี้จะเป็นพ่อกับลูกที่ว่าคุยกันก็ไม่ได้อีกแต่อันนั้นพ่อเขาจะ อยู่บ้านลูกจะทำงานในเมืองดังนั้นนานๆจะได้เจอกันครั้งหนึ่ง ก็เลยลูกก็เลยจะไม่ค่อยกลับบ้าน
ค่ะ
แล้วก็ บางบ้านก็เป็นหนักกว่านั้นอีกเช่นว่าม็อบบางกลุ่มเขามีอุปกรณ์เนาะเป่านกหวีด ก็มีบางทีพ่อทำอะไรไม่ถูกใจแม่ก็จะเป่านกหวีดใส่พ่อซะอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็พ่อไม่สบายใจก็โทรมาเล่าให้ลูกฟังหรือบางคู่ถึงแม้จะยังไม่แต่งงานกันนะคะเป็นแฟนกันเนาะบางทีเราก็ความคิดเห็นไม่ตรงกันเนี่ยค่ะ ก็อาจจะพัฒนาทำให้ขัดแย้งกันมากขึ้นคุยกันคุยไปคุยมาเริ่มมีการใส่อารมณ์มากขึ้นทะเลาะกันซะอย่างนั้นก็มีเหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะซึ่งพอเราเริ่มได้เถียงกันแล้วเนี่ยมันก็แตกแยกกันเนาะ
ค่ะ
เหมือนบางทีก็ต้องหันไปคนละทาง
นอกจากการเมืองจะทำให้สังคมขัดแย้งกันมีความคิดเห็นต่างนะคะ การเมืองในบ้านด้วยก็เช่นกันก็จะเกิดความขัดแย้งกันในครอบครัวด้วย
ใช่ค่ะซึ่งถ้าในบางบ้านนะคะครอบครัวอาจจะมีความคิดเห็นไปในทางเดียวกันเนาะเห็นด้วยไปด้วยกัน
ค่ะ
มันก็ดี
ค่ะ
โอกาสที่จะขัดแย้งกันเองเนี่ยมันก็มีน้อยกว่าค่ะแต่ว่าในอีกหลายๆครอบครัวก็เช่นกันที่มันจะมีความขัดแย้งเกิดขึ้นแล้วแล้วก็การเมืองทุกวันนี้ในครอบครัวเนี่ยเราก็ค่อยมาคุยกันเนาะว่าถ้ามีความขัดแย้งทางการเมืองในบ้านแล้วนำไปสู่ความขัดแย้งในครอบครัวนี้จะทำยังไง
ค่ะ
แล้วก็จะถ้ายังไม่มีปัญหาเนี่ย มีวิธีไหนที่จะช่วยบรรเทาหรือป้องกันได้แล้วก็ถ้าพ่อแม่ อยู่กันคนละฝ่ายจะสอนยังไงไม่ให้ทำร้ายลูก ค่ะ
ค่ะ
ก็ถ้าเกิดว่าแต่ละคนนะคะในการเมืองเนาะมีจุดเริ่มต้นที่ เขาเรียกว่าจะยืนณจุดเดียวอะถาวรทางการเมืองเนี่ยมันคงไม่มี ยากมากเลยเพราะว่าต่างคนต่างประสบการณ์เวลาเปลี่ยนไปความคิดก็เปลี่ยน
ค่ะ
ดังนั้นเรื่องในครอบครัวแตกต่างกันได้แต่ก็ควรจะระวังไม่ให้มันแตกแยกจนแตกหักนะคะ การที่คนเราอยู่เป็นครอบครัวเนาะมีปัจจัยมากมายที่ทำให้เกิดความขัดแย้งในบ้านได้อยู่แล้วทั้งเรื่องงานเรื่องเงิน เรื่องญาติพี่น้องเพื่อนฝูงซึ่งถ้าให้แก้ปัญหาได้บางทีก็จบแต่การเมืองเนี่ยมันไม่ธรรมดามันแก้ที่เราเองไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
แค่พ่อแม่ลูกเนี่ยแก้กันเองไม่ได้ ดังนั้นเราควรจะมีสติค่ะและสิ่งสำคัญก็คือควรระวังอารมณ์ของตัวเองด้วยที่เวลาเราจะพูดอะไรจะแสดงออกอะไรโดยเฉพาะในครอบครัวเนี่ยนะคะถ้าหากว่า เราไม่ว่าจะอยู่ฝ่ายไหนอะค่ะยังไงเราก็เป็นพ่อแม่พี่น้องกันเหมือนเดิม ซึ่งบางทีบางบ้านอาจจะใช้วิธีเช่นว่าไม่พูดถึงเรื่องของการเมืองเลย
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าในบ้านไม่พูดได้เลยก็ดีก็อาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งที่ใช้ได้ เช่นอย่าเปิดประเด็นในบ้านไม่ต้องพูดไม่ต้องถาม ก็จะไม่กระตุ้นความคิดความขัดแย้งต่างๆขึ้นมานะคะแต่ว่ามันอาจจะมีผลนิดนึงตรงที่ว่าจะเกิดช่องว่างเกิดขึ้น
ค่ะ
ว่าเราอาจจะไม่ค่อยจะรู้ว่าเอ้ยไม่คุยกันเรื่องนี้จะคุยกันเรื่องอะไรดี ไม่รู้จะคุยอะไรกันต่างฝ่ายต่างเงียบ
ค่ะ
แยกกันซึ่ง ถ้าเกิดยิ่งแยกกันนะคะ ช่องว่างก็จะกว้างขึ้น ถ้าเกิดเราจะทดแทน นั่นก็คือควรจะต้องหาเรื่องอื่นมาคุยกันแทนดีกว่า หรือว่าหากิจกรรมอื่นๆมาทำร่วมกัน แล้วถ้าเราไม่ได้ ถ้าเราได้ทำกิจกรรมร่วมกันแล้วนะคะ สิ่งที่เราจะได้คุยกันน่ะ มันก็จะมากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็การสร้างความสัมพันธ์ต่างๆ เราก็จะดีขึ้น แล้วเราก็จะมีกิจกรรมที่เราได้คุยกันได้ตลอด เปิดประเด็น อาจจะเป็นประเด็นที่เราคุยกันได้ เช่นหนัง ละครที่กำลังเป็นที่นิยม หรือว่าเวลาเราจะไปเที่ยวไหนนู่นนั่นนี่
ค่ะ
หรือไปทำกิจกรรมอะไรกันที่สร้างความสุขค่ะ ก็จะเป็นการช่วยลดความตึงเครียดในบ้านได้ทางหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าบางทีมันก็ไม่ใช่ทุกครอบครัวที่จะแบบ ไม่คุยกันเลย เพราะว่าบางทีสถานการณ์เนี่ยมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะการไม่คุยกันเลยเนี่ยห่างกันแล้วเนี่ย แต่บางที มันไม่ใช่เราที่เริ่มเนาะ
ค่ะ
อาจจะเป็นคนอื่นก็ได้ที่เริ่ม แล้วถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเราเองเราก็รักพ่อนะ แต่ว่าพ่อก็เป็นอีกฝ่ายหนึ่งอะค่ะ ฝ่ายตรงข้าม แล้วเราจะเลิกรักพ่อไหมล่ะ
อืมค่ะ
ความรู้สึกรักเราก็ยังรักพ่อเหมือนเดิมแหละ แต่บางทีเราก็จะไม่ชอบที่เขาเชื่อ หรือว่าเราอยากให้เขาเชื่อในแบบที่เราก็เชื่อเหมือนกัน ซึ่งเราอาจจะมีการพยายามบอกเหตุผลให้เขาเชื่อในแต่ละครั้งที่คุยกันน่ะนะคะ ในขณะที่เขาเองเขาก็คิดแบบเดียวกับเราอะที่เขาก็พยายามอยากจะให้เราเชื่อในสิ่งที่เขาเชื่อเหมือนกัน ซึ่งต่างคนต่างบอกกันเนี่ยค่ะ อาจจะนำไปสู่การทะเลาะกันอย่างแน่นอนเลย ดังนั้น ถ้าหากว่าทุกคนทุกคู่หรือทุกครอบครัวที่มีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายกันแล้วเนี่ยค่ะ เราคนละความคิดแต่เราใจกว้างเข้าหากันได้นะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าคนในบ้านบางคนมีท่าทีว่าอาจจะเปลี่ยนความคิดหรืออะไรเป็นประเด็นที่ทำให้ขัดใจกันเลี่ยงได้ก็เลี่ยงได้ เลี่ยงได้ก็เลี่ยง ไม่ใช่เหรอ
ค่ะ
ถ้าเลี่ยงเนาะ <laughs> ค่ะ ถ้าเราเลี่ยงตัวเองไม่ได้น่ะ ขอให้เอาใจเลี่ยงแทนค่ะ สิ่งที่สำคัญก็คืออารมณ์ ถ้าหากว่าเราเลี่ยงตัวไม่ได้ เลี่ยงใจได้ แต่ว่ายิ่งพูดยิ่งขึ้น เราก็ควรจะต้องหยุด ลองเอาน้ำราดใจตัวเองสักหน่อยนะคะ
ค่ะ
เพื่อว่าจะแยกความรู้สึกดูนะคะว่าอะไรทำให้เกิดอารมณ์เนาะ และถ้าเรารู้สึกว่าเราเริ่มอารมณ์กรุ่นๆแล้วเนี่ย เราก็ควรจะหยุดก่อน อาจจะเปลี่ยนกิจกรรม เปลี่ยนเรื่องคุย หรือว่า เปลี่ยนไปทำอย่างอื่นที่อย่าปล่อยให้มันร้อน เพราะถ้ามันเริ่มร้อน เดี๋ยวมันจะเดือด และเมื่อไหร่ที่เดือดขึ้นมาเนี่ยค่ะ มันย่อมจะเกิดความเสียหาย ถ้าเราได้สาดน้ำเดือดเนี่ยใส่คนอื่น ก็เหมือนเราสาดอารมณ์ใส่คนอื่นเช่นเดียวกัน
ค่ะ
ค่ะ และเมื่อเวลาที่ใครคนใดคนหนึ่งอะนะคะ พูดเรื่องการเมืองสีนั้นสีโน้นสีนี้เนี่ย ก็ถือซะว่าไม่ได้ยินกันแล้วกัน ดีกว่าไปเพิ่มดีกรีความขัดแย้งที่เกิดขึ้นอยู่แล้ว อาจจะไปเพิ่มอารมณ์ใส่เขาอีก จากนั้นเวลาที่ ปล่อยให้เวลาผ่านไปนะคะ ถ้าเกิดว่าความเชื่อความคิดมันเปลี่ยนกันได้เนี่ยอย่างที่บอก เวลาก็อาจจะเป็นตัวช่วยตัดสินอีกอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่าข้อเท็จจริงอะไรต่างๆ เวลาเปลี่ยนไปมันก็จะเห็นเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ ถ้าคนในบ้านยังไม่สามารถยับยั้งชั่งใจได้ตัวเราเท่านั้นก็ขอให้มีสติไว้ก่อน
ใช่ค่ะก็คือเริ่มสติที่อารมณ์ของเราก่อนแล้วว่าพูดก็ได้นะ
ค่ะ
แต่ว่าเราอาจจะต้องดูอารมณ์ของเรานิดนึง
ค่ะ
ไม่ให้มันร้อน
ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยกันต่อค่ะ
ค่ะ
ในเวลาที่เจอทางตัน 1323 ก็ช่วยเป็นทางออก ในเวลาที่จมกองเพลิง 1323 ก็ช่วยเติมน้ำให้ ในเวลาที่อยู่ในความมืดมิด 1323 ก็ช่วยเปิดสวิตช์ไฟ
1323 สายด่วนสุขภาพจิต หากคุณกำลังเครียด ทุกข์ใจไม่สบายใจ ปรึกษาเราได้ที่สายด่วนสุขภาพจิต 1323 ฟรี ตลอด 24 ชั่วโมง
สนับสนุนโดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติและกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข
เฮ้ย กลุ้มใจ คิดมากไม่รู้จะไปปรึกษาใคร
สมาริตันยินดีเป็นเพื่อนคุณค่ะ เรายินดีให้คำปรึกษาโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ และไม่เกี่ยวข้องกับองค์กรศาสนา ข้อมูลของท่านจะถูกเก็บเป็นความลับค่ะ
หยุดคิดสักนิด โทรมาหาเราก่อน 053 225 977 225978 ทุกวันจันทร์ อังคาร พฤหัส และเสาร์ เวลา 1 ทุ่มถึง 4 ทุ่ม อีกหนึ่งทางเลือกที่พร้อมจะเป็นเพื่อนคุณ
เมื่อวิกฤตมาเยือนชีวิต ถูกปลดออกจากงาน ไม่มีเงินใช้หนี้ กลายเป็นคนพิการ สูญเสียคนรัก น้ำท่วมที่นา ไฟไหม้บ้าน
คุณจะเดินฝ่าข้ามวิกฤตเหล่านี้ไปได้อย่างไร ถ้าไม่มีพลังสุขภาพจิต ค้นหาพลังสุขภาพจิต สร้างความอึดฮึดสู้ อยู่อย่างไม่แพ้เมื่อวิกฤตมาเยือน
ร่วมค้นหาพลังสุขภาพจิต โดยกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข www.dmh.go.th
ทำอะไรอยู่จ๊ะเธอ
ตรวจเช็คพลังสุขภาพจิตอยู่นะ
แหมแค่เจ้านายประกาศยุบงานแผนกเดียวถึงกับต้องเช็คพลังสุขภาพจิตเชียวเหรอจ๊ะ
ก็เตรียมไว้ก่อนไงล่ะ ก่อนที่วิกฤตมันจะมาถึงตัว ถ้าสนใจนะ คลิกเข้าไปเลยที่เว็บไซต์กรมสุขภาพจิต ตรวจเช็คเองง่ายๆ มีคำแนะนำให้ด้วย
<coughs> อ้าวไม่ต้องเข้าเว็บไซต์แล้วผมมีมาแจกนะ เอาไปตรวจเช็คให้ครบกันทุกคนเลยนะอ้อแล้วอย่าลืมตรวจเช็คงานให้เสร็จตามที่สั่งด้วยล่ะ
ค่ะเจ้านาย
เจ้านาย
ร่วมตรวจเช็คพลังสุขภาพจิตโดยกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข www.dmh.go.th
ค่ะคุณผู้ฟังคะเรายังอยู่กับรายการสุขภาพจิตเพื่อ ค่ะคุณผู้ฟังคะเรายังอยู่กับรายการสุขภาพจิตเพื่อชุมชนนะคะโดยมีดิฉันทัศวรรณปัญญารักษานะคะแล้วก็วันนี้ก็อยู่พูดคุยกับคุณมัญชรี ลำนวลค่ะนักวิชาการสาธารณสุขจากโรงพยาบาลสวนปรุงนะคะที่วันนี้เรามาพูดคุยกันถึงเรื่องของการเมืองในบ้านนะคะแล้วก็ทำให้เกิดความขัดแย้งในครอบครัวนะคะ
ค่ะ
ค่ะช่วงนี้เรามาพูดคุยกันต่อเลย
ค่ะ ค่ะก็ก่อนหน้านี้เราคุยกันแล้วว่าในเบื้องต้นมีความขัดแย้งเนี่ยเราจะทำยังไงแต่ในตอนนี้เนี่ยค่ะ ก็สำหรับในบางบ้านที่อาจจะยังไม่เกิดความขัดแย้งเกิดขึ้นก็จะบอกวิธีว่าเราจะส่งเสริมความสัมพันธ์ในครอบครัวที่เรารักที่เราสามารถใช้ได้ทั้งป้องกันความขัดแย้งในบ้านแล้วก็ในบ้านที่ขัดแย้งแล้วก็ป้องกันไม่ให้ทะเลาะกันรุนแรงขึ้นอีกเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เป็นข้อคิด5ยอจากดิฉันมาดูมาจากคู่มือการส่งเสริมคุณภาพชีวิตสมรสในครอบครัวนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็สามารถประยุกต์ใช้ในปัญหาการเมืองของเราได้เหมือนกันยอแรกนะคะก็คือยอที่1ยกย่อง การยกย่องให้เกียรติกันนะคะมีความสำคัญมากจากการพูดยกย่องกันตามเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตจริงต่างจากยกยอนะคะ
ค่ะ
ยกยอเนี่ยอาจจะเกินจริงเนาะแต่ว่ายกย่องเนี่ยค่ะเราก็ดูเรื่องอะไรที่เราสามารถชมได้พูดได้ในชีวิตจริงให้ความเคารพในความเป็นพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็อย่าเอาอีกฝ่ายนึงไปพูดคุยกันอย่างสนุกปากหรืออย่าเป็นนินทาหรือเอาความขัดแย้งของเขาที่เราเกิดกับเขาหรือว่าเขาเกิดกับคนอื่นก็ตามนะคะไปเล่าต่อ
ค่ะ
ค่ะยอที่2นะคะคือยินยอมค่ะ ก็ ตรงๆนะคะหมายถึงยอมๆกันไปหยวนๆกันบ้างนะคะ
ค่ะ
ในความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันต่างคนต่างถือเหตุผลของตัวเองเป็นใหญ่เนี่ยบางทีถ้ามุ่งแต่เอาชนะก็อาจจะมีเรื่องราวที่ทำให้ขัดแย้งกันมากขึ้นความคิดที่ไม่ตรงกันครอบครัวไม่ลงรอยกันก็อาจจะไม่ใช่เฉพาะเรื่องของการเมืองอยู่แล้วที่บางทีแม้แต่กับข้าววันนี้กินอะไรเราก็เห็นต่างกันแล้วนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นเรื่องอื่นๆเรายอมได้เราหยวนๆได้เรื่องการเมืองจะมองว่าใกล้ก็ใกล้จะมองว่าไกลก็ไกลแต่มันไม่ใช่อะไรที่จำเป็นจะต้องมุ่งเอาชนะกันภายในบ้าน เราจะได้ยินยอมยอมยอมหยวนหยวนกันไปนะคะจะได้อยู่กันยืดๆทั้งพ่อแม่พี่น้องนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะยอที่3คือยืดหยุ่นค่ะ ยิ่งครอบครัวอยู่ด้วยกันนานเรายิ่งจะมีความรู้จักกันมากขึ้นรู้จักกินยิ่งกว่าคนอื่นๆที่จะมารู้จักเรารู้จักกันมากยิ่งกว่าเพื่อน อยู่กันมาได้ตั้งนานแล้วเนาะต่างฝ่ายต่างก็เป็นคนเดิมนี่แหละ
ค่ะ
แต่งงานกันไปเจอตอนแรกคุณชื่ออะไรฉันชื่ออะไรตอนนี้ถึงจะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนยังไงเราก็ยังรู้จักว่าเขาเป็นคนเดิมดังนั้นไม่ว่าเรื่องราวอะไรต่างๆที่ผ่านเข้ามาถ้าเราไม่ยืดหยุ่นบ้างมันก็จะทำให้เราเริ่มทนกันเองไม่ได้ค่ะและบางทีก็รับไม่ได้แล้วถ้ารับไม่ได้เนี่ยอาจจะเริ่มต้นทะเลาะกันถึงขั้นแตกหักก็ได้
ค่ะ
ค่ะยอที่4นะคะก็คือการแยกแยะ ถ้าเกิดชีวิตคู่หรือชีวิตครอบครัวเนี่ย ถ้าเป็นคู่แปลว่าเรื่องของคนสองคน แต่ถ้าเป็นครอบครัวเนี่ยอาจจะมากกว่า
ค่ะ
เพราะบางบ้านอาจจะมีพ่อแม่พี่น้องเพิ่มขึ้นมา อาจจะมีลูกที่เพิ่มขึ้นมา เป็นเรื่องของคนหลายคน ถ้ามีปัญหาอะไรก็ตามนะคะ เข้ามาแล้วมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราจัดการได้ มันก็จบไปมันก็ไม่เป็นไร
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเราเอาเรื่องทั้งนอกบ้านในบ้าน การเมืองการงานมาปนกันหมดค่ะ หรือว่าแม้แต่อารมณ์หงุดหงิดที่เราเอามาจากที่ทำงานอย่างเงี้ยมาพานกับคนในบ้าน หรือทะเลาะกับในบ้านแล้วไปโวยวายเอาอารมณ์ไปลงกับที่ทำงาน มันก็จะส่งผลเสียได้เกิดปัญหาได้ทั้งกับที่บ้านแล้วก็ที่ทำงานด้วย
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ คือยอที่5ค่ะ ยอที่5คือยืนหยัด ถ้าเกิดว่าไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรใดๆขึ้นก็ตาม ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์บ้านเมืองจะสุขจะทุกข์ยังไงเนี่ยค่ะ ถ้าเรายืนหยัดอยู่ให้กำลังใจกันและกันในครอบครัว กำลังใจจากครอบครัวนะคะ จะเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่สามารถทำให้เรายืนหยัดต่อสู้ปัญหาต่างๆได้ ไม่ว่าปัญหาเนี้ยการเมืองเราจะเห็นต่างกับคนในบ้าน หรือจะเห็นเหมือนกับคนในบ้านแล้วต่างกับคนข้างนอกก็แล้วแต่ ถ้าเกิดว่าใครล้ม เราก็พร้อมที่จะมีคนอื่นๆในครอบครัวเนี่ยค่ะ ยืนหยัดแล้วก็ช่วยฉุดดึงให้เราลุกขึ้นมาได้ใหม่ ไม่ว่าความคิดเห็นณตอนนี้จะถูกหรือจะผิดต่อไปในอนาคตนะคะ
ค่ะ
ถ้าหากว่ามีความเปลี่ยนแปลงไปแล้ว รู้สึกว่าผิดหวังขึ้นมา ครอบครัวก็ต้องพร้อมเนาะยืนหยัดที่จะช่วยเหลือค่ะ
ค่ะ ค่ะนี่ก็ผ่านไป5ยอนะคะกับ การส่งเสริมคุณภาพชีวิตคู่นะคะชีวิตสมรสเนาะแล้วพอมีลูกดีกว่าเรามาพูดคุยกันถึงว่าถ้าพ่อแม่เนี่ยอยู่ต่างฝ่ายการเมืองกันจะสอนยังไงที่จะไม่ผลกระทบกับลูกค่ะ
ใช่ค่ะ ในหลายๆบ้านเดี๋ยวนี้เนี่ยมันก็มีการที่แบบเอาลูกไปม็อบด้วยบ้างก็มี หรือว่าลูกก็มีโอกาสได้ดูทีวี บางทีพ่อแม่ดูข่าวเขาก็ต้องดูด้วย
ค่ะ
ดังนั้นบางทีถ้าเกิดว่าอยู่กันต่างฝ่าย ต่างความเชื่อ ถ้าเกิดว่าเราทะเลาะกันให้ลูกเห็นเนี่ย ลูกก็จะซึมซับความรุนแรงจากการที่เราทะเลาะกันอย่างแน่นอน ดังนั้นพ่อแม่ควรต้องเป็นแบบอย่างให้ลูกนะคะ สำหรับครอบครัวเดียวกันถึงแม้ว่าจะต่างพรรคต่างพวกต่างความเชื่อเนี่ย ถ้าหัวใจความเป็นพ่อแม่มาก่อน ควรจะมาก่อนอคติ มาก่อนที่สุดเลยควรใช้เหตุผลคุยกันก่อน ถึงแม้ว่าเป้าหมายของแต่ละคนเนาะอาจจะมีอยู่ในใจอยู่แล้ว ว่าเราจะเชื่อฝ่ายไหน แต่ว่าเราก็ควรที่จะรู้ด้วยเหมือนกันจำกัดขอบเขตของตัวเองค่ะว่าจะอยู่ที่ระดับแค่ไหนที่เราจะมาแสดงออกในครอบครัวหรือว่าโดยเฉพาะต่อหน้าลูก
ค่ะ
จากนั้นก็ให้เวลาหน่อย อธิบายให้เขาเข้าใจถึงสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างเป็นกลางนะคะ ไม่โยงอคติของตัวเองเพื่อว่าดึงลูกเข้ามาอยู่พวกเรา เพราะว่าเมื่อถึงช่วงวัยหนึ่งค่ะ เด็กเขาก็จะโตขึ้น เขาก็จะสามารถเลือกได้เองค่ะว่าฝ่ายไหนถูกหรือว่าฝ่ายไหนผิด ถ้าหากว่าลูกไม่เลือกที่จะอยู่ขั้วเดียวข้างเดียวกับพ่อแม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ย ก็ไม่ควรที่จะไปบังคับเขาหรือว่าไปให้เขาเป็นกรรมการตัดสินเวลาพ่อแม่ที่ขัดแย้งกันเองนะคะ
ค่ะ
แต่ควรให้ลูกค่อยๆเรียนรู้อย่างวิเคราะห์ให้เป็น การที่จะสอนให้เขาวิเคราะห์เนี่ยเราอาจจะนั่งอยู่ด้วย ร่วมกันอาจจะดูข่าวดูข้อมูลอะไรต่างๆ ยึดหลักความเหมาะสมและถูกต้องให้เป็นกลางด้วย กับสิ่งที่เขาได้ยินได้เห็นต่างๆเนี่ยค่ะ มันจะทำให้เขารู้ว่าความสนใจในเรื่องของการเมือง เป็นเรื่องที่พ่อแม่ให้ความสำคัญนะ เพราะว่าพ่อแม่ก็สนใจ แล้วพ่อแม่ก็จะเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับเขาที่เขาจะแสดงออกเรื่องอะไรต่างๆ หรือว่า วิเคราะห์ความเชื่อว่าเขาจะ ปฏิบัติตัวอย่างไรเกี่ยวกับความเชื่อทางการเมืองของเขาต่อไปเมื่อเขาโตขึ้น
ค่ะแล้วถ้าลูกยังเป็นเด็กเล็กๆอยู่ล่ะคะที่ยังไม่สามารถเข้าใจถึงหลักการหรือเหตุผลอะไรได้
ค่ะ ถ้าในเด็กที่เล็กๆมากๆ อย่างเด็กอนุบาล เด็กประถมเนี่ยนะคะ โดยพัฒนาการของเขาเนี่ยค่ะ เขายังไม่สามารถที่จะเข้าใจความคิดหรือเหตุผลที่มันซับซ้อนเหมือนกับผู้ใหญ่ได้ ยังไม่เข้าใจหรอกค่ะว่า คำว่าอุดมการณ์ทางการเมือง หรือว่า ความเชื่อว่ามันจะต้องถูกผิด การทุจริตอะไรต่างๆ อาจจะซับซ้อนเกินไป ซึ่งถ้าเกิดว่า เขายังไม่เข้าใจ เขารับรู้ได้นะคะ จากสิ่งที่พ่อแม่บอก แต่ว่าเขายังอาจจะไม่เข้าใจได้ทั้งหมด 100% ทั้งเต็มที่ ถ้าเกิดว่าพ่อแม่จะเปิดประเด็นทางการเมืองกับลูกเด็กน้อยเนี่ยค่ะ ในวัยเนี้ยจะไม่ค่อยได้ประโยชน์อะไรมากนัก แต่ว่าสิ่งที่พ่อแม่ควรจะทำมากกว่านะคะ คือการคุยกับลูกในประเด็นเรื่องของ คุณสมบัติดีกว่าว่า ใครที่จะเรียกว่าเป็นคนดี ใครเราโตขึ้นมาเราควรจะเป็นยังไง คนดีเนี่ยเป็นยังไง
ค่ะ
โดยที่ไม่ต้องบอกไม่ต้องแบ่งฝ่ายการเมืองก็ได้ และให้เขาสอนว่าเขาควรจะพิจารณายังไงที่จะเลือกคน จะดูคน ทั้งนี้ก็สอนให้เขารู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดนั่นแหละค่ะ จะทำให้เขาตัดสินได้เองในอนาคต แล้วก็วิเคราะห์คนได้อย่างเรียกว่ามีวิจารณญาณ คนดีเป็นยังไง คนไม่ดีเป็นยังไงค่ะ
ค่ะ
ก็ในครอบครัวนะคะ ว่าปัญหาการเมือง ตอนนี้เข้ามาสู่ครอบครัวแล้วเนี่ย ถึงแม้ว่าเราจะมีความแตกต่างกันในเรื่องหลายๆด้าน ถ้าเกิดว่าการยอมรับความแตกต่างค่ะ เป็นสิ่งที่คนในครอบครัวควรทำที่สุดละ เพราะว่า มันจะช่วยปรับใจ บางทีปัญหาการเมืองมันไม่ใช่คนในบ้านทะเลาะกันแล้วเนี่ย คนที่ชนะคนใดคนหนึ่ง หรือไม่ว่าฝ่ายไหนจะได้ครอบครองประเทศอย่างถาวร ไม่ว่าจะเป็นการเมืองฝ่ายไหนก็ตามนะคะ
ค่ะ
ขอให้ทุกคนค่ะดูแลใจของตัวเองดีกว่า ถือเอาช่วงนี้เป็นโอกาสนะคะ ที่จะฝึกให้กำลังใจตัวเองในครอบครัวนี่แหละค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าถึงแม้จะต่างฝ่ายก็ขอให้เชื่อไว้เสมอค่ะว่าถ้าเรายอมรับแล้วก็รักเขาได้ ไม่ว่าเขาจะอยู่ฝ่ายการเมืองฝ่ายไหน จะเชื่อยังไง ท้ายที่สุดเราก็จะสามารถอยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวของเราได้อย่างไม่มีความขัดแย้ง
ค่ะ
ไม่ได้ดึงความขัดแย้งต่างๆมาในบ้าน ค่ะ ก็ถ้าเกิดมันเป็นตัวอย่างง่ายๆเนาะ ถ้าเกิดว่าเราให้ตัวแทนแทนแต่ละคนเป็นหนึ่งสี 100 คนก็100สี แต่ละคนมีความคิดเป็นของตัวเองนะคะ ความคิดของแต่ละคนเป็น100สีเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเอาทุกๆสีมารวมกันหมด คุณทัศวรรณเคยผสมสีไหมคะ
ค่ะ
สวยไหมคะ
ก็
ถ้าเกิดว่าเราเอามีกี่สีกี่สีมารวมกันหมดเลยเนี่ย
เอ้ยถ้าทุกสีมารวมกันมันก็จะเป็นสีดำสิ
ไม่ดำนะคะ
จริงเหรอคะ
ค่ะ มันจะออกเป็นสีเทาๆหม่นๆตุ่นๆ
อ๋อ อืมค่ะ
ถ้าใส่เขียวก็ไม่ใช่ แดงก็ไม่เชิง จะไม่ค่อยสวย
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดว่า เราเอาไปทาอะไรเนี่ยค่ะ ก็จะเข้ากับคนอื่นได้ยากด้วยนะ กับความที่มันเป็นตุ่นๆเนี่ยนะแต่ถ้าเกิดว่า
ค่ะ ค่ะ
ยกตัวอย่างสีที่สวยๆ แล้วมันรวมกันอยู่ได้ เช่นสีรุ้ง
ค่ะ
ค่ะ มีแดงม่วงเขียวน้ำเงินแสดแดง
ก็คือทุกสีสามารถอยู่ด้วยกันได้ไปด้วยกันได้ถ้าเข้าใจกันใช่ไหม
ใช่ ถ้าเกิดว่าเราสามารถจัดระเบียบได้ ถึงแม้เราจะอยู่เฉพาะฝ่ายสีแดงของเรา เราก็จะอยู่ของเราได้ จะอยู่ฝ่ายสีชมพูของเรา
ค่ะ
เราก็จะอยู่ได้ จะฝ่ายสีฟ้าสีน้ำเงินสีดำ เราก็อยู่ได้ แต่ว่าถ้าเรารวมกันแล้วเนี่ย ถ้าเราจำเป็นที่ต้องให้คนอื่นมาเห็นตามเรา มันเหมือนเราพยายามสร้างสีเทาที่มันหม่นๆนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราแยกกันอยู่ได้ รวมๆกันอยู่อย่างสีรุ้งเนี่ยค่ะ บนท้องฟ้าน่ะสวยเนาะ
ค่ะ
แต่มันมีหลายสีนะคะ
ค่ะก็จะไปด้วยทิศทางเดียวกันแล้วก็เป็นอย่างสวยงามด้วย
ค่ะ ใช่ ก็คือเราก็จะโค้งไปในทางทิศทางเดียวกัน พัฒนาประเทศเราไปได้ในทิศทางเดียวกัน ในแบบที่มันแตกต่างกันนั่นแหละค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ถึงช่วงท้ายของรายการแล้วคุณ มัญชลีมีอะไรฝากทิ้งท้ายไว้ไหมคะ
ก็อยากจะทิ้งท้ายในส่วนที่ว่าให้เรายอมรับในความแตกต่างนี่แหละค่ะ
ค่ะ
ว่า ถ้าเกิดว่าเรา เหมือนกันหมดทุกคน คนเราก็ไม่ใช่หุ่นยนต์เนาะ ถ้าเกิดว่าหุ่นยนต์ถูกโปรแกรมไว้ทำหมดเหมือนกันหมดทุกอย่างเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เราก็จะไม่มีความคิด แต่ความคิดพอต่างคนต่างคิดมันก็ย่อมจะต่างกัน ถ้าเกิดว่ามันต่างกันแล้วเนี่ย เรายอมรับในความแตกต่างได้ มันก็จะไม่ขัดแย้ง แต่ถ้าเราเชื่อเรามีคนที่เชื่อเหมือนเรา เราจะมุ่งไปทางนั้น มันก็ไม่ใช่สิ่งผิด เพราะอยู่ในพื้นฐานของความถูกต้องความเหมาะสม ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ย เรา มีปัญหากันต้องขัดแย้งกันทุกเรื่องทะเลาะกันทั้งหมด ครอบครัวเราก็คงจะ อยู่ไม่ยืดแน่ๆเลย
ค่ะ
ค่ะ ดังนั้นการเมืองต่างๆเหมือนเป็นเรื่องนอกบ้านเนาะ ถ้าหากว่าเขามาอยู่ในบ้านแล้วเนี่ยค่ะ เราก็ควรจัดการแบ่งสรรเวลาให้เหมาะสมด้วยเหมือนกันว่าเราจะคุยกันเท่าไหร่ คุยกันแค่ไหนนะคะ
ค่ะแล้วถ้าคุณผู้ฟังมีปัญหาอยากมีความเครียดแล้วก็อยากปรึกษาอย่างเงี้ยสามารถโทรมาปรึกษาได้ไหมคะที่โรงพยาบาล
ได้ค่ะ ก็คือ โดยทั่วไปถ้าเกิดว่าเรามีปัญหาเรามักจะปรึกษาคนใกล้ชิดนะคะ
ค่ะ
ที่เขาสนิทซะก่อนเนาะ แต่ว่าถ้าหากว่าใน บางปัญหาที่เราไม่สามารถคุยกับคนรอบข้างได้นะคะ โรงพยาบาลสวนปรุงก็ยังมีเบอร์สายด่วนสุขภาพจิต เบอร์ 1323 ตามสปอตโฆษณาที่ได้ยินไปอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
ที่ว่าให้คำปรึกษา สามารถให้คำปรึกษาได้ค่ะ โดยที่เราจะเป็นการให้บริการฟรีตลอด 24 ชั่วโมง ย้ำอีกครั้งนะคะ เบอร์ 1323 นะ ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็ได้รับความรู้มากมายนะคะเกี่ยวกับการลดความขัดแย้งในครอบครัวเพราะว่าเรื่องจากการเมืองนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะก็ขอขอบคุณนะคะคุณมัญชลีลำนวลค่ะนักวิชาการสาธารณสุขนะคะจากโรงพยาบาลสวนปรุงเป็นอย่างสูงนะคะที่มาให้ความรู้กับีเราในวันนี้ค่ะ
บางวันก็อารมณ์ดี บางทีก็อารมณ์ร้ายวันไหนด ก็สบายวันไหนร้ายก็
สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อารมณ์สุขทุกข์ตรมในใจเรา เข้าใจอารมณ์เขา อารมณ์เราก็รู้ดี บางวันก็อารมณ์ดี บางทีก็อารมณ์